วันนี้นะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะ ช่างก็จะพาเพื่อนๆมาสะบัดสะบัดสะบัดนะคะทุกคนอ่าแบบนี้ช่างยังไม่เคยทำให้ทุกคนดูเลยเนาะอ่าวันนี้นะช่างก็ต้องขอขอบคุณสำหรับพรีเซนเตอร์ตัวน้อยๆนักเรียนระดับประถมนะคะทุกคนนะ
ฉีดยาหรือเปล่าลูก แต่เราเขาให้ฉีดได้อายุเท่าไหร่
วันนี้น้องเขาจะมาตัดรองทรงต่ำนะคะทุกคน
อ๋อแต่ครูเขาก็บอกว่านักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ไปฉีดซะนะ
ช่างก็เลย จะมาแชร์เทคนิค
ให้เราเลี้ยงความยาวไหมลูก
การไม่ต้องใส่ฟันรองในการขึ้นฐานทรงสำหรับ ตัดทรงผมรองทรงต่ำเด็กประถมน้องท่านนี้เนาะทุกคนก็จะเห็นไปแล้วเนาะช่างใช้การปรับเฟดแล้วก็สะบัดขอบขึ้นนะคะ โดยรอบศีรษะ หลังจากนั้นช่างก็จะใช้เบอร์หนึ่งนะคะ อ้าว ปรับ ใช้เบอร์หนึ่งในการสะบัดสะบัดสะบัดอ่าต่อจากการใช้ ฟันรองปรับเฟดโดยที่ไม่ได้ใส่ฟันรองนะคะ อ่าช่างก็ใช้เฉพาะ ฟันรองปรับ อ่าใช้เฉพาะปัตเตอร์เลียนที่ปรับเฟดนะคะเป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ในการตัดขึ้นฐานทรงสำหรับรองทรงต่ำครั้งนี้นะคะทุกคน เนาะ เนี่ยวิธีการตัดทำได้หลายแบบอ่าบางครั้งช่างก็ใช้เบอร์หนึ่งในการขึ้นฐานทรงและช่างก็ใช้ปรับฟัน ศูนย์จุดห้า ของปัตเตอร์เลียนนะคะ
ตอนนี้เรา
แล้วแต่ว่า
กำลังเดินเตรียมรอให้เก็บรายละเอียด
เราจะทำแบบไหนดูความเหมาะสมของฐานทรงแล้วก็ทรงผมนะคะ
ข้างๆมันยาว
ของน้องๆนะคะอ่าเนื่องจากลักษณะทรงผมเนาะด้านบนเขายังไม่ค่อยยาวมากช่างก็จะใช้ประมาณเบอร์ห้าเนาะในการคลีนฐานผมของน้องนะคะแค่ครึ่งศีรษะลงมานะคะทุกคน เป็นการตัดความยาวของฐานผมนะทุกคนนะอ่าแล้วช่างก็ใช้หวีใหญ่ในการเก็บทรงนะคะ อ่าทุกคนเคยเป็นไหม บางครั้งอ่ะหัวศีรษะลูกค้าเนี่ย บางคนเนี่ยเห็นไหมอย่างน้องท่านเนี้ยเนี่ย ผมร่วงเกิดจากการน้องฉีดวัคซีนแล้วบางครั้งก็เกิดจากการเด็กรุ่นนี้เนาะเขาก็ยังไม่ค่อยจะดูแลเรื่องหนังศีรษะตัวเอง ผมก็จะร่วงเป็นจุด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 
บ้านอยู่ตรงไหนแล้วลูกเพิ่งมาเนี่ย
บางครั้งเวลาเราตัดเนี่ยมันก็จะเห็นฐานศีรษะเวลาเราขึ้นเฟดขึ้นทรงเนี่ยบางทีมันก็จะทำไม่ให้เฟดไม่ให้ทรงที่เราตัดออกมาเนี่ยมันรู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่สวยนะ
เราจะกลับเราก็ค่อย
ช่างเป็นนะทุกคนแรกๆตอนช่างเป็นช่างตัดผมเนี่ยช่างรู้สึกว่าทำยังไงมันไม่สวยอะ
หรือเราจะเดินกลับ
แต่บางทีเราก็เลิกกังวลนะทุกคนนะเพราะการที่ตัดออกมาเฟดไม่สวยเงาไม่สวยเนี่ยมันก็เกิดจากฐานผมเขาที่มีปัญหานี่แหละนะทุกคนเนาะแต่สิ่งที่เราทำได้ของการเป็นช่างก็คือเราจะตัดยังไงล่ะให้มันออกมาแล้วให้มันสวย
ออกมาทำไมไม่เดินมาล่ะลูก
ให้มันดูดี เข้ากับทรงผมหรือฐานผมที่เขามีปัญหามาเนี่ย เราทำแค่นั้นพอ ช่างจะเป็นคนหงุดหงิดมากนะ ถ้าเกิด อืม ทำไมเราตัดไม่สวยนะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่เดี๋ยวนี้ช่างไม่เป็นแล้วเนาะ พอเราเริ่มตัดผมบ่อยๆ เราก็จะรู้ว่า เออ ฐานผมลูกค้ามาแค่เนี้ย มันก็ได้แค่นี้แหละ มันจะได้มากกว่านี้มันก็เป็นไปไม่ได้เนาะ ทุกคนก็อย่าไปซีเรียสนะ ทุกคนนะ แต่เราทำยังไงก็คือทำให้ไปดีที่สุดณจุดที่เราทำเนี่ย เออ ให้มันออกมาแล้ว เออ มัน มันไม่ดีเท่ากับคนอื่นที่เขาศีรษะสวย ผม smooth เนาะ แต่ถ้าเขามีปัญหาอย่างเงี้ย เราก็ทำได้เท่าที่เราทำได้นะทุกคนนะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะ กับการตัดผม อ่า ช่างก็จะมาแนะนำเนาะ แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ดูว่า เออนะ มันเป็นอย่างนี้นะ ถ้าเราตัดเป็นแล้วเนี่ย เราสามารถใช้เทคนิคในการตัดได้หลายแบบ จะขึ้นเบอร์หนึ่ง จะขึ้นเบอร์สาม จะขึ้นเบอร์อะไรก่อน จะทำอะไรก่อนอะไรหลัง รู้ความเหมาะสมของฐานผมของลูกค้านะคะทุกคน เนี่ย อย่างช่างแชร์ให้ดูวันนี้เนาะ อย่างช่างพูดให้ดูวันนี้นะเนาะ ทุกคนเนาะ อ่า ทุกคนที่เข้ามาฟังช่างเนาะ ถ้าเห็นปุ๊บ ก็ให้นึกถึงช่างเนาะ ว่าเออนะ ถ้าเกิดเป็นรองทรงต่ำ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้เบอร์หนึ่งขึ้นฐานทรงก็ได้ ใช้ปัตตาเลี่ยน ปรับเฟดเป็น ศูนย์จุดห้า แล้วเราก็สะบัดสะบัดสะบัดโดยรอบศีรษะ เพิ่มความไว ประหยัดในการใช้หวีเล็ก ทำให้เราตัดผมได้ไวขึ้นเนาะ ทุกคนก็พิจารณาดูเนาะ ใครที่เป็นช่างใหม่มาดูช่างเนาะ ช่างก็จะให้แนวทางแบบนี้อีกแนวทางหนึ่งของการตัดผมรองทรงต่ำนะคะทุกคนกับฐานผมเนี่ยที่ด้านข้างมีปัญหา ผมร่วงเป็นจุดๆ มีแผลเป็นบ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะคะทุกคน ทุกคนก็นำไปปฏิบัติแล้วก็พลิกแพลงดูนะ ว่าทำยังไงจะตัดให้มันสวยให้มันไว แล้วก็ให้มันเข้ากับบุคลิก ให้เข้ากับสิ่งที่ลูกค้าต้องการ ว่าลูกค้าต้องการรองทรงต่ำเนาะทุกคนเนาะ
แม่ไปซื้อไข่ไก่อะแม่
เออ มันได้แค่ไหนอะไรยังไงให้ทุกคนพิจารณาดูนะคะทุกคน
ไข่ไก่ เนี่ย หนูตัดผมอยู่
ช่างก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้ดูเพียงเท่านี้แหละนะ
เออหนูก็ลืมเมื่อเช้าเนี่ย
อ่ะ ทุกคนก็ดูวิธีการตัดของช่างไปเรื่อยๆแล้วกันนะ
จะซื้อไปแจกหรือไปซื้อไปกินก็ไม่มีไป
ดูให้จบนะทุกคนนะ ช่างขอขอบคุณมากนะ สำหรับการติดตามชมคลิปนี้ สำหรับน้องรองทรงต่ำวันนี้นะคะ
เอาไปแล้ว
ช่างก็ขอขอบคุณมาก
ไปแล้วไม่ทันแล้ว
ให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
จอดเดี๋ยวก็วิ่งวินน่ะ
สุขไหนเล่าจะเท่าสุขใจนะคะทุกค
แทนที่จะจอดรอคนคนยังไม่มาเลยไปแล้ว
น บายบายนะดูกันให้จบนะ
จะไปซื้อที่บ่อแสบเมื่อเช้าหนูก็ลืม
ช่างไปก่อนนะทุกคนนะ
ลืมก็ไม่ได้สั่งก็ลืมพรุ่งนี้เขาก็ไม่ได้มาขายอีกแหละพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์
บายบา ย
ทุกคนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างบ้างนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องวัยประถมนะคะที่มาแชร์เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ชมเนาะกับรองทรงต่ำนักเรียนระดับประถมที่โรงเรียนเขาอนุญาตให้น้องๆเขาตัดผมสไตล์แบบรองทรงต่ำได้ไม่จำเป็นเฉพาะทรงนักเรียนนะคะช่างก็ขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมวิดีโอ บ๊ายบายนะคะทุกคน